สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafanค่ะ มาคลิปเอิ้นพากินขนมกับมันกินกาแฟดำนี่ แดดก็พันออกกำลังคักค่ะ เมื่อกี้นี่ฝนตกนะคะ ฝนตกอย่างว่าอันหมอนนั้นเอาหมอนออกมานั่ง เอาหมอนออกมานั่งเพราะว่าเปียกหมดสาได้ไปตากแดด ได้ไปตากลมตากแดดไว้ หมอนก็อันเปียกหมวกก็เปียกค่ะ อ้อว่ะลงอย่างใหญ่ พอดีอ้อยออกไปข้างนอกไปก็นอกสมพู่ ไปซื้อดอกไม้ค่ะ ซื้อดอกไม้เนี่ยไปเฮอเฮอหมู่ ก็เลยออกไปแล้วพอดีมันอากาศดี ออกไปห้องเครื่องทางมันว่าฝนลงจ้ะ เอ้ยมันบ่ได้เก็บของเข้าเหียนจ้ะ อยู่น้ำสวนน่ะเปียกหมด นี่บ่ค่ะ ควันตุ๊ดๆอยู่นี่นี่ ไปซื้อดอกไม้ไปร้านดอกไม้เมื่อกี้เนี่ย ดอกไม้พันกระจัดงามๆดอกค่ะเอ้ยพันอยากได้สีอื่น แล้วไปเลือกโทนสีม่วงดอกสีม่วงมาเฮอพัน เบิ่งเอามาเฮอเบิ่งก่อนเด้อซั่นเด้อ เอามาเฮอเบิ่งท่าแป๊บนึงนะจ๊ะเด้อ เบิ่งอันฟังเสียงนกฮ้องไปก่อน นี่บัวขานี่ ดอกอัน มันเป็นโทนเอ้ยก็เลยเออเห็นมันแปลกดีค่ะดอกอันเนี้ยอาอาร์ติช็อกเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะที่ดอกใหญ่ๆเนี่ยค่ะ มันออกดอกล่ะ เอาบัดนี้ก็เอาไปเก็บก่อนแช่น้ำไว้ซะก่อนเพราะยังบ่ได้ออกไปเดี๋ยวนี้ ไปซื้อดอกไม้แล้วก็เลยอัน ก็ซื้ออัน ซื้อดอกไม้แล้วก็เลยมาหาน้องชมพู่ ขี่รถมาเมือเฮือน มาแล้วก็เลยมาต้มกาแฟอันกินเนี่ยค่ะ แฟนเอ้ยมันไปเหลือซ้ำ เพิ่นว่าเอ้ยบ่อยู่แล้วเพิ่นเลยเพิ่นเลยไป เอารถไปดอกค่ะทีแรกว่าน่ะเอาอันมอเตอร์ไซค์ไปเพิ่น เราว่าโอ้มันเป็นครึ้มๆเพิ่นว่า ก็เลยอันอันนั้นเอาอันขนมปังไปกินนำ พู้นแหล้วตอนแลงๆมาเพิ่นมาค่ะ เอ้ยก็ว่ามื้อนี้เอ้ยน่ะพรวนดินอันสวนจักหน่อยเพิ่น พอดีเลยไปอันกินกาแฟกับหมู่ก่อน เพิ่นนัดได้หลายมื้อแล้วจ้ะ ก็เลยไปเอาอันซื้อดอกไม้เพื่อเพิ่น เอ้ยก็มาสัก ไปประมาณสักสาม สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเอ้ยก็มา ก็พอดีก็พอดีแฟนเอ้ยมาพอดีเอ้ยว่าหั่น ลางเทื่อก็เอ้ยก็ฮอดเรือนก็พันลางเทื่อมันก็ฮอดเรือนก่อนเอ้ยอันนี้ก็ บ่ตามสะดวกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มันเป็นอากาศอัน ตอนนี้เป็นอากาศดีอยู่เด้อค่ะ จักหน่อยมันมืดมาแล้วก็ ฝนก็ลงปุ๊บๆๆๆๆแล้วก็สว่างไปซินี่นะ แต่ว่าลมน้อยอยู่ลมยังบ่ค่อยมาเยอะ อืมสะออนนกอันผิวปากให้ฟังนี่ค่ะร้องเพลงให้ฟัง เอานี่ค่ะ คลิปนี้ก็ กินกาแฟกับขนม อยู่สวนหลังบ้านอันสไตล์เอ้ย Tutaphafan ค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า